โอเคครับตอนนี้เราจะมาดูเรื่องของ part ตัวหลังนะครับ part ตัวหลังนี่ก็สีหลักก็จะเป็นสีดำเงา นะครับตัดแดงหรือตัดเทา นะครับเป็นแบบท่อ คู่ทั้งซ้ายและขวา นะครับจุดยึด นะครับยึดเข้ากับตำแหน่งเดิม ของตัวกันชน นะครับซ้ายขวา นะครับแล้วแถบที่เห็น liner สีแดงๆนี้นะครับก็คือจุดที่เราจะดึงกาว 3M เดี๋ยวจะเริ่มทำการติดตั้งให้ดูเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็จะมาดูตัวกันชนท้ายกันนะครับตัวกันชนท้ายก็จะมีปลายท่อไอเสียใส่มาทุกคันจากโรงงาน นะครับเซ็นเซอร์เตะที่อยู่ใต้ล่าง โอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็จะเริ่มทำการติดตั้งนะครับเดี๋ยวพนักงานจะมาถอดน็อตแล้วก็เริ่มทำการติดตั้งครับ โดยเริ่มจากการถอดน็อตใต้ล่างก่อนครับ ทำแบบนี้เหมือนกันทั้งซ้ายทั้งขวานะครับพนักงาน2คน หลังจากนั้นนะครับก็จะเตรียมทำความสะอาดนะครับจุดติดตั้ง อันนี้เราพูดถึงกรณีรถที่ไม่ได้เคลือบแก้วมานะครับ นะจะเช็ดตำแหน่ง ที่เราจะติดกาว3M คือขอบด้านบนของสีดำนะฮะ เช็ดจนสะอาดแล้วก็มั่นใจนะครับ เราก็จะนำ part มาเพื่อทำการเริ่มติดตั้งครับ เดี๋ยวจะลองวิธีใช้วิธีสวม part ให้ดูนะครับวิธีสวม part ก็คือพนักงาน2คน แล้วก็จะเอาขอบตรงกลางเข้าก่อนครับ ตรงกลางเข้าสวมครับ หลังจากนั้นเอาด้านข้างเข้าสวมเข้านะครับ ตอนที่ด้านข้างเข้าสวมนะครับ พนักงานต้องมั่นใจว่า ขอบ part นะฮะมันจะเป็นรับกับ ขอบของกันชนแต่ตอนนี้เขาจะคาน็อตเอาไว้ก่อนนะครับ คาน็อตนี่ก็คือขันแค่ติดนะครับยังไม่ขันแน่นครับ โอเคนะครับซ้ายขวา ซุ้มล้อด้านซ้ายเข้าไหมครับ เข้าไหมครับ ซุ้มล้อขวาเข้าไหมครับ
เข้าครับ
โอเคครับเดี๋ยวจะเริ่มดึงวิธีการติดตั้งนะครับจุดแรกที่จะดึงนะครับก็คือ ดึงเลยครับ กดครับ อีกด้านหนึ่งครับ พอกดแล้วก็ขันด้านล่างนะครับที่ดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ข้อซุ้มล้อนะครับแล้วก็ขันด้านใต้ให้แน่น ขันเฉพาะตัวหน้านะครับที่ขันให้แน่น ขันแน่นด้วยบล็อกหรือว่าเครื่องมือที่มั่นใจว่าขันแล้วแน่นนะครับขันแน่นได้เลย โอเคนะครับตอนนี้พนักงานทั้งสองคนก็จะดูก่อนที่เขาจะดึงกาวนะครับ เขาจะดูตำแหน่งยาง นะครับ ว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่เรียบร้อยสมบูรณ์แล้วหรือยัง หลังจากนั้นนะเขาจะเริ่มดึงกาว ถ้าเกิดว่ามันฟิตนะครับอาจจะกดกันชนเข้าหรือว่าแง้ม part นิดหนึ่งครับ ดึงออกให้หมดเลยนะครับ หลังจากนั้นนะกดยางให้ติดกับตัวกันชนนะครับแล้วกดหน้ากาวลงนะครับ กดลง สักครู่นะครับ กดลงนะครับโอเคครับ เดี๋ยวก่อนนะครับหยุดก่อนครับ จนมั่นใจแล้วนะครับว่าขอบยางเรียบร้อยพนักงานจะตรวจดูขอบยางก่อนนะครับว่าขอบยางเป็นยังไงเรียบร้อยไหม เรียบร้อยไหมครับขอบยาง
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยนะครับตอนนี้พอเรียบร้อยปุ๊บดูฝั่งขวาก่อนนะครับฝั่งขวาจะเริ่มดึงตำแหน่งที่2นะครับ กดลงนะครับใช้วิธีกดลงใช้หน้าสัมผัสใช่ครับถูกต้องครับ แล้วก็ตำแหน่งถัดไปครับ หลังจากเรียบร้อยแล้วก็จะขันน็อตใต้ล่างอีกหนึ่งตัวให้แน่น เดี๋ยวดูอีกข้างหนึ่งนะครับวิธีดึงนะครับ ถ้าดึงยากนะครับขยับ part นิดนึงขยับ part ขึ้นลงเข้าออกนิดนึงครับ กดลงครับ ยางเรียบร้อยไหมครับ
เรียบร้อยครับ
ดึงอีกจุดหนึ่งครับ ขันแน่นครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนการติดตั้งก็เรียบร้อยแล้วนะครับ